โอ้เราจะเซอร์ไพรส์ยายสมรกันนะครับผม เมย์บอกว่า สุดพิเศษของยายสมรเนี่ยครับ จุดได้ไหมเออได้โอ้โหเร็วเลยปุ๊บ เป็นการจุดเทียนที่แบบว่า
มุกปิดหม้อก่อน เดี๋ยวหม้อมันในนี่
นี่
ดับเลยใช่ไหม ดับเลยยายสมรอย่าเพิ่งละลายนะ ยายสมร
สมรอย่าเพิ่งละลาย
นะ
อืมพี่ชอบมากเลยจุดเทียนมัน ไป let's go
เห็ดติดฟันหนูไหมเนี่ย
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง อ้าวแกไปแล้วเหรอ
อ๋อ
พี่เสือ
อ้าว
ยายสมรไปแล้วเซอร์ไพรส์เราแล้วเนี่ย
อ้าวพี่เสือมาแต่ยายสมรไม่มา
ยายยายสมรเหรอ
แล้ว
อะไรพี่เสือเองเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย
โอ้ย
ตกใจหมดเทียนดับ ถูกการจะทำลายเซอร์ไพรส์แหละ
บรรยากาศ
เฮ้ยแมงเม่า น้องอย่ากิน แมงเม่าจะบินเข้าเทียนยายสมรแล้วนะคะ
เค้กนี่
อันนี้คือยายสมรค่ะยายสมรอย่าเพิ่งละลายนะอย่าเพิ่งแมงเม่า
ดูดู เนี่ย
แมงเม่าลงไปตาย
วันนี้เป็นวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแกบอกเดี๋ยวอ๋อได้อยู่ได้อยู่
แมงเม่าไม่ออก
เอาไป
ยายอยู่ไหนอะ
แกกลับเอายังไม่กลับเนาะ
โอ้เค้กสวยมากเลย
มุกเรียก
คุณยาย ทำอะไร อ้าว
น้ำท่วมร้านเอาแล้ว
อ๋อตู้เย็นมันน้ำละลาย
หรอ โอ้โหท่านั่งแบบว่า สุดยอด โอ้ย
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
to
อ้าวยายสมรเจ้าของวันเกิด
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you สุขสันต์วันเกิดนะครับ
สุขสันต์วันเกิดคุณยาย
แล้วเพิ่งได้เค้กก้อนที่สอง
เออ
ตอนแรกเมื่อไหร่
ตอนแรกวัดซื้อให้ตอนทำงานสิบปีที่ผ่านมา
อ๋อ
อ๋อที่ทำงาน
ใช่อันนี้ก้อนที่สอง
ไว้ อันนี้คือยายสมรนะคะ
ฮะ
ใกล้ละลายแล้วค่ะถ้ายายไม่เป่า
เหมือนมากเลยอ่ะดูดูดู
อุ้ยเหมือนยาย
เหมือนไหม
ดูดู
อุ้ยเหมือนอุ้ย สวยจังเลย
สำหรับยายสมรแล้วเนี่ย
อธิษฐานค่ะขอพรค่ะ
สาธุ
ขอให้ยอดยายปังๆ
อืม
หรือหรือขอเรื่องอื่นดี
สาธุ ขอให้ยอดปังๆนั่นแหละแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็ขอให้น้องเมย์ก็ยอดปังๆเหมือนกันค่ะ
ไอ้เรื่องไหนยอดวิวปังนั่นแหละ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากัมากเลยขอให้
บ
ดูขนาดแมงเม่ายังมามาอวยพรวันเกิดให้ยายสมร
พุ่งทะลุ สองสามแสนแล้วนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนึกไม่
เอาเลยค่ะ
นั่นแหละเรื่องเดียวเลยก็คือว่าขอให้ยอดวิวของปังไม่งั้นพี่เสือก็จะต้องคอยรับฟังการบ่น
ถึงนะ ค่ะ
เอ
เออ
อ นี่นี่ดูดู
สวยมากเลย
นี่ยายยายเป็นนางฟ้า
เป็นนางฟ้าเนี่ย
อุ้ยสวยมากเลยฟ้าเกิดมานะคะเค้กก้อนที่สองในชีวิตของยายนะคะนี่เพราะว่าครั้งแรกก็
เออแล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามอ่า น้องเมย์พี่เหน่งก่อนว่าไปไปหาไอ้รูปตุ๊กตานี้มาจากที่ไหนเนี่ย
ทำไมเหมือนยายจังเลยอ่ะ
สะดุดมาก
เออ
น้องมุกก็บอกเนี่ยเหมือนยายอยู่
โอ้เหมือนยายมากเลยน้อง
เลือกนานนะเลือกนานว่าจะเอาอันไหนคงเหมาะกับ
เออ
ไปเลือก
ยาย
จะ
ที่ไหนคะนี่
นี่ตรงวานอน
ที่ร้านที่ว่านอน
ฮะที่ว่านอนมีด้วยเหรอคะ
มี
โอ้
มีมีมี
มุกปิดหม้อยัง
เขาไอเดียดีมาก
สาธุสาธุ
ปิดละ
เลยเนาะ
ขอบคุณคุณหนึ่งนะคะน้องเมย์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ไป ทำนามีจังหวัดชาแนล
อ่ะ เอาถือถือเค้กให้ยายหน่อย
ดีใจจังเลย
เลยดูดูดู อือหือลีลามากเลยอ่ะ
อืม เอามุกมุกมุกมาถือ
ดีใจมากเลยนะคะนี่นึกไม่ถึงว่าจะได้
ท่าทางเนี่ยนะฮะเหมาะมากเลย
อ่ะเดินวน
เค้กก้อนที่สองในชีวิตนี้นะคะ
อ่ะ นี่นี่
ขอบคุณคุณเหน่งมากเลยกับน้องเมย์นะคะดีใจ
อะไร
ยายสมรอะไรก็แล้วแต่เนาะ
จัง
แต่ก็เป็นคนที่ร่าเริงเสมอเนาะ
อ่า
อ่าร่าเริงเสมอ สร้างเสียงเฮฮาให้กับ
ขอบ
เอฟ ซี
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ
เพราะผมผมเชื่อว่ายายสมรจะไม่มีวันเปลี่ยน
ใช่ไหมพี่เสือ
ไม่มีวันเปลี่ยนจะ
เมื่อยายสมรน่ะเดินไม่ไหวเลย
Happy birthday
โอ้ยดีใจจังเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนล ย้อนหลังวันเกิดยายสมร
เกิดมา เกิดมาอายุขนาดนี้แล้วเพิ่ง
Happy birthday to อ่ะเอายายสมรเจ้าของวันเกิด Happy birthday
To you.
Happy
Happy birthday, happy birthday,
birthday
เอ
Happy
happy birthday to you.
birthday
เกิดมา
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณค่ะเกิดมาหกสิบหกปีแล้วเพิ่งได้เค้กก้อนที่สอง
สุขสันต์วันเกิดคุณยาย
เออ
อ้าวแล้วตอนแรกเมื่อไหร่
ก็แรกวัดซื้อให้ตอนทำงานสิบปีที่ผ่านมา
อ๋อ
อ๋อที่ทำงาน
ใช่อันนี้ก้อนที่สอง
อ๋อ
อันนี้คือยายสมรนะคะ ใกล้ละลายแล้วค่ะถ้ายายไม่เป่า
เหมือนมากเลยอ่ะดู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 
โอ้ยเหมือนยาย
เหมือนไหม
ดูดู
โอ้ยเหมือนอุ้ย สวยจังเลย
สำหรับยายสมรแล้วเนี่ย
อธิษฐานค่ะขอพรค่ะ
สาธุ
ขอให้ยอดยายปังๆหรือ
อืม
สาธุ
ขอเรื่องอื่นดี
ขอให้ยอดปังๆนั่นแหละแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็ขอให้น้องเมย์ก็ยอดปังๆเหมือนกันค่ะ
ไอ้นั่นแหละยอดวิวปังนั่นแหละ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากัมากเลยขอให้
บ
ดูขนาดแมงเม่ายังมามาอวยพรวันเกิดให้ยายสมร
พุ่งทะลุ สองสามแสนเลยนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนึกไม่
เอาเลยค่ะ
นั่นแหละเรื่องเดียวเลยก็คือว่าขอให้ยอดวิวปังๆไม่งั้นพี่เสือก็จะต้องคอยรับฟังการบ่น
ถึง เกิด
เออ
เออ
โนโน
เพิ่งจะได้หนึ่งร้อย
สวยมาก
คือยายยายเป็นนางฟ้า
วิวอะไรเงี้ย
นี่เป็นนางฟ้าเนี่ย
โอ้ยสวยมากเลยป้าเกิดมานะคะเค้กก้อนที่สองในชีวิตของยายนะคะนี่
เออแล้วแล้วแล้ว
เพราะว่าครั้งแรกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามอ่า น้องเมย์พี่เหน่งก่อนว่าไปไปหาไอ้รูปตัวการ์ตูนนี้มาจากที่ไหนเนี่ย
ทำไมเหมือนยายจังเลยอ่ะ
สะดุดมาก
เออ
น้องมุกก็บอกเนี่ยเหมือนยายอยู่
โอ้ยเหมือนยายมากเลยนะ
เลือกนานนะเลือกนานว่าจะเอาอันไหนคงเหมาะกับ
เออ
ไปเลือกที่ไหนคะนี่
ยาย
นี่ตรงวานอน
ที่ร้านที่ว่านอน
อ่ะที่บ้านนอนมีด้วยเหรอคะ
มี
โอ้
มีมีมี
เขาไอเดียดีมากเลยนะ
สาธุสาธุขอบคุณคุณหนึ่งนะคะน้องเมย์นะคะ
ครับผม
อ่า
ไป ทางหน้ามีจังหวัดจะเนว
อ่ะอ่ะถือถือเค้กให้ยายหน่อย
ดีใจจังเลย
เลยดูดูดู อือหือลีลามากเลยอ่ะ
อืม อ่ะมุกมุกมุกมาถือ
ดีใจมากเลยนะคะนี่
ท่าทางเนี่ยนะฮะเหมาะมากเลย
นึกไม่ถึงว่าจะได้เค้กก้อนที่สองในชีวิตนี้นะคะ
อ่ะเดินวน อ่ะนี่นี่
ขอบคุณคุณเหน่งมากเลยกับน้องเมย์นะคะ
แมลงแมลง
ยายสมรนะครับ
ดีใจจน
จะได้มีลูก
น้ำตาไหล
ยายสมรจะอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ก็เป็นคนที่ร่าเริงเสมอ
อ่า
อ่าร่าเริงเสมอ สร้างเสียงเฮฮาให้กับ เอฟ ซี
อืม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ
เพราะผมผมเชื่อว่ายายสมรจะไม่มีวันเปลี่ยน
ใช่ไหมพี่เสือ
ไม่มีวันเปลี่ยนใช่พี่เสือ
ยายสมรจะเปลี่ยนเมื่อก็ต่อเมื่อยายสมรน่ะเดินไม่ไหวแล้วอืมตราบใดที่ยังเดินไหวก็ยังคง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ
อยู่โคกหนองนาอยู่
ใช่ค่ะ
นี่
ปีนี้ครบเท่าไหร่นะยายสมร
หกสิบหกค่ะวันนี้หกสิบหกเต็มนะคะ
หกสิบหกโอ้
หกสิบหกพอดีเลยอ่ะ
เอาเมย์เมย์จะซื้อเทียนเจ็ดสิบแล้วเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะโอ้ โอ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบัคุณพี่หนึ่งขอให้คลิปคุณปังๆนะคะขอให้ได้ร้อย
คร บ ครับผม
วิวเลยนะคะขอให้หนึ่งแสนสองแสนสามแสนเลยนะขอให้ได้ร้อยล้านเลย
อายายเป่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ อ่า
สาธุ
ยายจะละลายนะคะ
เป่ายายเป่าเออยังไม่เป่าเลยยายโอเค อุ้ยยาย
เย้
เดี๋ยวเราไปเปิด
ดีนะ
ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไฟก่อน
ขอให้ได้ล้านวิวเลยนะค
ร่ำรวยเงินทองค่ะ
ขอบคุณครับ
ะขอบพระคุณค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ กีตาร์เห่าเมย์ก็ตกใจหมดเลย
พี่ตาตกใจพี่เสือ
ยายกำลังเช็ดน้ำน้ำท่วมร้านนะคะ
โอเค
ขอบพระคุณมากเลยโอ้ไปกินด้วยกัน
ครับ ป่ะ
โอ้
พรุ่งนี้ค่อย ตัดก็ได้
แต่ตอนนี้แหละน้องจะได้กินด้วยจะได้กิน
ได้ไหม โอเคโอเคโอเค
โอเค
ด้วยกัน
นี่ เอาไว้ตรงนี้
เอาเห็ดใครเนี่ย
เจ็บมี
เอาเห็ดเก็บตรงนี้หรือเปล่า
เอ้า อ๋อเห็ดที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะ
อืมนี่แหละ
โอ
อ้
ยเห็นเก็บ
เอาอันนี้มา
าว
เมื่อกี้นะ
ขึ้นกัน
เจอ แล้วนี่นะฮะทุกคน
เราดู เราเรานั่งรถมาแล้วก็ดูคลิปมานะคะ
นี่นะครับ
แล้วก็เข้าไปดูเห็ดนะคะทำไมหาเค้กได้เหมือนยาย
ยายสมร
โอ้โห
ใช่ยายสมอง
ทำไมตุ๊กตาสวยกว่ายาย
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะอันนี้ก็เลขคู่นะฮะ เห็ดเพาะยี่สิบสองเม็ดนะฮะ
โอ้ยหาเค้กได้เหมือนยายจริงๆเลย ขอบคุณมากเลย
โอ้ พอเปิดไฟแล้วนี่เห็นความสวยความน่ารักนะฮะ อือหือ
ขอบคุณนะคะ ขอให้คลิปปังๆ
ค่ะก็นึกว่ายายสมอนมาแล้วก็เลยส่งรูปให้พี่เสือบอกว่าฝาก เอช บี ดี ยายสมอนหน่อย
อ๋อเหรอ
ได้อ่านไลน์ด้วย
ไม่ได้อ่านหรอก เขาขับรถมาเขายายก็หลับมานะคะ
มุกเรามีเรามี มีดไหม
เขาไม่ได้แถมมาในกล่องใช่ไหมเขาแถมมาไหม
มียายมีมียายมีน้องมุกนั่นอยู่ตรงนั้นนะลูกอยู่ตรงชั้นนะลูก
เขาไม่ได้แถมใช่ไหม
เอามาตัดเลยกินด้วยกันเลย น่าทานมากเลย สงสัยอร่อยน่าดูเลยนะคะนี่
ให้ยายตัด อุ้ยแมงเม่าเยอะมากยาย
อืม
คือคือ
อุ้ยทำไมเหมือนยายจัง
เมื่อกี้ยายนอนอ้าสุด
อุ้ยดีใจจังเลยนะคะ สวยเหมือน
ไหนคุณยายถือเค้กสิหนูจะถ่ายรูป
ฮะ เหรอ
ถ่ายรูปกับเค้กไม่ถ่ายยาย
หนึ่ง หนึ่งสอง
น้องมุกถ่าย ติ๊กต็อก ให้ยายยี่สิบวิแล้วค่อยส่งให้ยาย
ยี่สิบวิ
อ๋อถ่ายให้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวค่อยส่งให้ทีหลัง
ไม่ใช่ ส่งให้ทีหลัง ถ่ายเอาตัวคนด้วย
ไม่พลาดคลิปลง ติ๊กต็อก นะฮะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ลองเค้ก
อ่ะ
ติ๊กตอกยังไงเอาเพลงอะไรก็ได้เหรอ
เอาไม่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 เอาถ่ายธรรมดาก่อนยี่สิบวิแล้วค่อยส่งให้ยาย
ถ่ายคลิปคลิปเปล่าๆยี่สิบวิ อืมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยส่งให้ในไลน์แล้วก็เดี๋ยวไปอัพ
เดี๋ยวยายจะไปทำเอง
ลงใส่เพลงของเขาเอง
ทีนี้ยายตัดตรงนู้นนะ
ค่ะได้ค่ะลูก ถ่ายวิดีโอนะลูก
อือหือแมง
ยายตัดตรงนี้เลย
อือหือแม่ยายสมรนะจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมนะขอให้
ยังไงก็ติดต่อก็ดู
นะมีผู้ติดตามเข้ามาเรื่อยๆนะขอให้มียอดวิวดีๆนะฮะพี่เสือจะได้ไม่ต้อง
เอาทำนี่ให้ยายสองสามลูก
นะหนวกหูเวลาฟังแกบ่นว่ายอดวิวไม่มีไม่มีคนดูคลิปไม่มี
เอาเป็นตัวไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนเข้ามาดูโฆษณาให้เลยเดือนนี้ไม่รู้จะถึงร้อยเหรียญหรือเปล่านะคือถ้ามียอดวิวดีมี
เดือนนี้ไม่รู้จะได้ร้อยเหรียญ
นะคนดูโฆษณาให้แกพี่เสือก็จะสบายหูไปเยอะเลยนะฮะ
ดีแล้วลูกจะได้ไม่ได้กลับบ้าน
พี่เสือก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะ
ลูกไม่ได้ทำงาน
นะครับ
หนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
ที่ใส่ผ้าถุง
หนึ่งสอง
เพราะว่าเป็นวันเกิดเรา
อื
สาม
ม
ทำไมไม่เห็นอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มันไม่เห็นได้ยายหรอมาพร้อมอะไร
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ
อ้าว ยายไม่รู้คิดยอดวิวแล้ววันเกิด
ไม่รู้ เอาให้พี่พี่หนึ่งเป็นล้านวิวเลยนะคะ
เอามาตัดตรงนี้ก็ได้นะหนู